หมดยัง
เหลืออีกกล่องเนี่ยค่ะอันสุดท้าย
อีกกล่องนึง ไป รถคุมแน่อย่ามาฝั่งนี้ ชีวิตของบอส วันนี้เป็นวันดีนะฮะออกมาที่โรงงานก็มีงานให้ช่วยยกเลย อันนี้เดี๋ยวเรา พี่ตาลเดี๋ยวเราจับเวลานะฮะ พอมันติ๊กติ๊กติ๊ก คือเราจับเวลาประมาณนาทีครึ่ง พอมันติ๊กติ๊กติ๊กเราก็พลิกเปลี่ยน แต่นี้ดูดีๆอันเนี้ยถ้าทำจริงๆเนี่ยเดี๋ยวเราหนุนให้อันนี้มันสูงขึ้นแล้วปา อันนี้เราทดสอบดัดก่อน พอพลิกมาพลิกอันนี้คือให้เวลามันเท่ากันประมาณนาทีครึ่งนะฮะแล้วก็กดหยุด พอหยุดปุ๊บแล้วก็มานะฮะ กดหนึ่งหยิบตรงนี้มานะ ปุ๊บ นะ เดี๋ยวนะ
แกของคนเดียวมันจะเป็นเค้ก
น่าจะได้แล้วอันนี้ ได้เดี๋ยวจะแก้ทีเดียว โอเคครับอันนี้ทดสอบในการพับเราพับทีเดียวเนี่ยนะฮะพับ1 2 3 4 5จุดทีเดียว นะอันนี้เทคนิคในการพับ โอเควันนี้บอสมาสอนในการพับ5จุดนะฮะในครั้งเดียว
พอได้มันเดือดแล้วเนี่ย แค่นี้ แค่นี้ สีถุง
นี่ไงถุงมือ
เดี๋ยวตรงนี้หน่อย
เอาดันเอาดันเลย เอาดัน ดูดนะ
ดันแรงไป
จากโรงงานอะคริลิกหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ
พอดีรับซื้อแผ่นอะคริลิกนะคะคุณเฮีย
ครับ
อ๋อทำพวกแปรรูปอะคริลิกหรือเปล่าคะ
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อแล้วพอมีเพจไหมคะเพจอะคริลิกอะค่ะ
มีครับมี
อ๋อแล้วคนมาซื้อประจำไหมคะ
ก็ไม่มีประจำครับมาซื้อเรื่อยๆครับ
พอดีมีคนแนะนำมาค่ะว่าของเฮียเป็นโรงงานแปรรูปอะคริลิกเนาะ
ใช่ครับ
น่าจะมีเพจเยอะอยู่อะค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ ตอนนี้ผมยังไม่สะดวกคุยอะฮะเดี๋ยวหลังจากนี้เนาะ
อ๋อ โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวยังไงจะติดต่อกลับมานะคะ
ครับครับ
ค่ะค่ะค่ะ
ครับช่วงบ่ายบอสบ้านนานะครับแอบแวะมาที่สวนของบอสบ้านนานะครับเพราะว่าเดี๋ยวเรามาทานข้าวสวนของบอสบ้านนาใกล้ๆกับโรงงานนะฮะบอสบ้านนาก็เลยมาดูนะฮะว่าช่วงกลางวันสวนของบอสบ้านนาเป็นไงบ้างนะฮะตอนนี้เดินเข้ามาเราจะมี กังหันลมแล้วนะฮะ ส่วนตรงนี้เนี่ยมันจะเป็น ทุ่งนานะครับแต่ตอนนี้เขายังไม่ได้ปลูกข้าวนะครับ ก็คุณแม่จะอยู่ที่สวนนะฮะ แล้วก็แอบแวะมาดูคุณแม่นะฮะว่าทำอะไรอยู่ ตอนนี้คุณแม่ก็กำลังปลูกต้นไม้นะฮะ ก็ได้ออกกำลังกายนะฮะมีความสุข ตอนนี้สวนของบอสบ้านนานะฮะมีกระต่ายเข้ามาเลี้ยงที่ในร่องสวนนะฮะ เราอยากให้เขาแบบตามร่องสวนเนี่ยมีกระต่ายนะฮะปล่อยธรรมชาติ แล้วก็เป็นกระต่ายที่ เขาโดนขังมาตลอดนะฮะเราอยากที่จะให้สวนของเราเนี่ยเป็นสถานที่อยู่ของสัตว์ที่แบบปล่อยอิสระให้เขามีความสุขนะฮะ นะฮะกำลังจะลงไปกินน้ำที่ร่องสวนนะฮะเขากำลังหาทางลงไปกินน้ำ
เข้าไปแล้ว
แล้วเราก็เขาทำรังของเขาอยู่ที่นี่นะฮะ เรามองไม่เห็นเลยนะเขาทำรังอยู่ตรงนี้
นี่ไง
นี่อันนี้คือเจ้าไว้นะฮะอันนี้คือเจ้าไว้ นะมาไว้มานะฮะเขาทำรังของเขา โอเคนี่เขามีรังของเขาแล้ว อ่ะขอลูบหัวหน่อย นี่ นะฮะ นี่ โอเคเจ้าไว้ นะครับเขาก็จะอิสระในการ กระโดดเล่นนะครับ อ๋อนี่ไงเขามีรูตรงนี้ด้วยนะฮะอันนี้คือเขา นี่ เขาถ้าเขาอยู่ตรงเนี้ย เขาจะไม่ร้อนนะฮะนี่เห็นไหมฮะ เขาหลบร้อนได้เราหาไม่เจอ เขาจะลงไปกินน้ำจากตรงนี้นะฮะ ตรงนี้เป็นร่องที่เราปล่อยกระต่ายให้เขาอิสระนะฮะเขาจะไปไหนไม่ได้เพราะว่ามันจะมีน้ำล้อมรอบทีนี้ช่วงกลางวันเนี่ยแดดร้อนนะฮะ น้องกระต่ายนะฮะแอบไปอยู่ร่มตรงนู้น เดี๋ยวเราจะไปทักทายกับเขาดู นะน้องกระต่ายเขาแอบมาอยู่ร่ม อ้าว อันนี้คือชื่อเจ้าแพนด้านะฮะ เจ้าแพนด้าเจ้าแพนด้าอันนี้เขาก็ได้อยู่ นะฮะเขา ขังกรงมาตลอดตอนนี้เราอยากปล่อยให้เขามีอิสระนะฮะที่นี่ นะเราก็ปล่อยน้องกระต่าย ตรงนี้เป็นรหัสวิทน้ำนะฮะเดี๋ยวเรารอที่จะให้ช่างเอารหัสวิทน้ำเนี่ยลงที่ร่องสวนของเราก่อนนะครับแล้วก็ เราก็จะใช้แสงอาทิตย์นะฮะ หมุนกังหันรหัสวิทน้ำนะฮะเพื่อ เขาเรียกว่าให้ออกซิเจนให้กับทางร่องสวนน้ำนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูไก่กัน นี้ลูกไก่ชนของเรานะฮะลูกเจี๊ยบก็ เริ่มโตแล้วนะฮะเขาก็เริ่ม ออกหากินบริเวณนี้แล้ว เอา นะเดี๋ยวเรามาดูตัวสีแดงแล้วก็มีเป็ด นะฮะ เป็ดเราจะอยู่ฝั่งนู้นนะฮะเขาก็จะ หาอาหารเขาอยู่ริมคลอง นะ อันนี้ลูกไก่ชนเรา เป็ดเราอยู่นี่ครับเป็ดเราอยู่นี่ นะฮะ เป็ดเราอยู่นี่ คอดักนะฮะเราอยู่นี่แล้วก็ ตัวเมียนะฮะ มีลูกแล้วนะฮะอยู่ตรงนี้ ส่วนตัวนี้นะฮะนี่ก็คือเป็ดแมนดารินนะครับ นะฮะมีลูกแล้วเขาก็จะหา อาหารบริเวณนี้นะครับแมนดารินก็จะอยู่บริเวณนี้นะฮะเขาก็มีอิสระอยู่ในสวนของเรานะ ก็ ช่วงบ่ายตอนนี้นะฮะบอสบ้านนาก็แวะมาที่สวนนะฮะมาดูแลคุณแม่นะฮะก็มาดูที่สวนก็เดี๋ยวเราไปทานข้าวกัน